Hello everyone ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคคำถาม การใช้ประโยคคำถาม ขึ้นต้นด้วย whose นะคะ Whose purse is it? กระเป๋าสตางค์ของใครนะคะเราไปดูกันค่ะว่าจะมีคำศัพท์อะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง Vocabulary คำศัพท์ที่ควรทราบคำศัพท์ก็จะเป็นน่าจะเป็นสิ่งของนะคะสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะเราไปดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างมาแล้วนะคะ purse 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 แปลว่ากระเป๋าสตางค์กระเป๋าใบเล็กนะคะสำหรับใส่ตังเหรียญนะคะคำต่อไป book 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 แปลว่า หนังสือ หรือหนังสือเรียนมาแล้วคำนี้นะคะ รู้จักกันดี pen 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 แปลว่า ปากกา eraser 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 แปลว่า ยางลบ Doll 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 แปลว่า ตุ๊กตา School bag school bag school bag แปลว่า กระเป๋านักเรียนสำหรับใส่อุปกรณ์นั่นเอง Umbrella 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 แปลว่าร่ม ใช้สำหรับกันแดดหรือกันฝน การใช้คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ คำที่ทำหน้าที่เป็น subject pronoun หรือประธานนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็น possessive adjective นะคะ ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ครูให้รู้จักแค่สองคำ I ฉัน ก็จะได้เป็นคำว่า my ของฉัน you คุณก็จะได้เป็น your ของคุณ โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ โครงสร้างประโยค whose ตามด้วยสิ่งของ is it ชื่อสิ่งของนะคะ เป็นของใครนะคะ อันนี้ให้เรียนใช้ชื่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นสิ่งของนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดู การตอบคำถามนะคะ การตอบคำถามนะคะ เราจะมีวิธีการตอบอย่างไรนะคะ It's มันนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ และก็ตามด้วยชื่อของสิ่งของนั้นนะคะ แล้วเราก็ไปดูตัวอย่างประโยคคำถามและประโยคคำตอบ ตัวอย่างประโยคคำถาม Whose comb is it? Whose comb is it? หวีเป็นของใคร คำนามจะตามหลัง whose เสมอนะคะ ต่อไปนะคะไปดูคำตอบ It's my comb. It's my comb นะ It's ก็คือ มันเป็นอะไรคะ my ก็คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ my ก็คือของฉัน comb นะคะ It's my comb มันเป็นหวีของฉัน ให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคคำถามและคำตอบเองนะคะจำนวน 3 ข้อตามโครงสร้างของประโยคกำหนดคำศัพท์เองนะคะ แล้วใช้คำที่แสดงความเป็นเจ้าของที่ใช้ประกอบคำนามนะคะ my หรือคำว่า your ที่ครูกำหนดให้มีแค่ 2 คำนะคะ